การขาดดุลการค้าเกิดขึ้นทั่วทุกลูกทั่วทุกมุมโลกแล้วครับไม่เราจะค้ากับใครหรือใครจะค้ากับเรามีทั้งขาดดุลแล้วก็ได้ดุลนะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับตั้งแต่การเกิดขึ้นของตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV ในประเทศไทยโดยเฉพาะจีนกับเรา ประเทศไทยเนี่ยขาดดุลการค้ากับการนำรถจีนเข้ามาขึ้นถึง 25 เท่าภายใน 6 ปีผ่านมา เหลือเชื่อ ข้อมูลชุดเดิมครับจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะ เขาทำถึงเรื่องภาพรวมของการที่ทำไมไทยขาดดุลการค้ากับจีนเมื่อปีที่แล้วมากเป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.35 ล้านล้านบาทและพอแกะไส้ในก็จะพบว่าเราเองเนี่ยขายสินค้าที่มันไม่ได้ราคาสูงพอเมื่อเทียบกับเราที่เราต้องใช้เงินนำซื้อสินค้าจากเขาซึ่งเขาขายแพงและได้ราคาดีมากกว่าเรานะฮะและหนึ่งในสินค้าที่ได้ราคาแพงและก็ดีขายกับไทยนี่นะฮะมันมีตั้งหลายก้อนถูกไหมฮะหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับรถ EV หรือรถยนต์ซึ่งอยู่ในสินค้าประเภทที่ 3 ที่เราขาดดุลการค้ากับเขาแต่พอมาดูเรื่องไส้ในก็ใจหายเหมือนกันนะครับเพราะศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาบอกมาว่าอย่างนี้ครับว่าคือกลุ่มสินค้าจากจีนมาไทยและทำให้เกิดการขาดดุลการค้าที่มีอัตราเร่งแบบก้าวกระโดดคือมันโตสูงแบบผิดปกติ คือรถยนต์จากจีนนะครับทีนี้ดูกันหน่อยครับการขาดดุลการค้าระหว่างไทยกับจีนโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์เนี่ยนะฮะ แล้วขาดดุลการค้าตั้งแต่ในช่วงระหว่างปี 2560 จนถึงปี 2566 ท่านผู้ชมนับครับ 60 61 62 63 64 65 66 7 ปีเต็มๆเนี่ยนะฮะพบว่าเราขาดดุลสินค้าประเภทรถยนต์กับจีนเนี่ยนะครับจากในปี 2560 ตอนนั้นเราขาดแค่ พอประมาณอิ่มๆ 0.3% เวลาผ่านไปทั้งหมด 6-7 ปีมาถึง 2566 เราสั่งรถยนต์นำเข้าจากจีนเข้ามาทั้งหมดขาดดุลการค้ากับเรื่องรถยนต์กับจีนเนี่ยจากที่เคย 0.3% เมื่อ 6 ปีที่แล้วกลายมาเป็น 7.5% เมื่อปีที่แล้วเท่ากับว่าเราขาดดุลการค้ากับจีนในแง่ของการนำรถเขาเข้ามาขายในเมืองไทยเพิ่มขึ้นถึง 25 เท่าภายในเวลา 6 ปี เร็วไหมฮะ และมันเร็วในปีที่แล้วด้วยนะครับถึงแม้ว่าในรายงานจะไม่ได้ระบุว่าเป็นรถประเภทไหนที่ชัดเจนแต่ แน่นอนครับในตลาดรับทราบผู้คนรับรู้ผู้บริโภครับรู้เองเพราะท่านก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันเช่นรถ EV ก็คือการนำเข้ารถประกอบสำเร็จรูปจากต่างประเทศที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเรียกกันว่า BEV Battery Electric Vehicle นะฮะซึ่งช่วงแรกไม่ได้มีการผลิตในประเทศไทยนะครับ การผลิตในประเทศไทยนั้นเพิ่งจะเริ่มกดปุ่มกันก็อีตอนประมาณในช่วงของต้นปีนี้เองแต่ในช่วง 2-3 ปีก่อนหน้านั้นคือนำเข้าทั้งคันเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้เองนี่แหละครับทำให้การขาดดุลการค้าก็เลยเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นในทั้ง2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนนี่นะครับเวลานำเข้ารถ ทั้งประกอบทั้งคันเข้ามา ก็ต้องนำเข้าอะไรครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนเข้ามา แม้ว่าจะยังไม่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ชิ้นส่วนในการผลิตภายในประเทศ แต่มันจะเกี่ยวข้องกับเช่น อุปกรณ์เล็กๆหน่อยๆชิ้นส่วนเขาเรียกว่าส่วนควบนะแต่ถ้าเป็นภาษากฎหมายเรียกว่าส่วนควบ ถ้าเป็นภาษาทางด้านของหลักการตลาดหรือว่ารถยนต์ทั่วไปเรียกว่า accessory นะอาจจะเป็นไฟท้ายไปนู่นไปนี่กรณีที่ต้องซ่อมเล็กซ่อมน้อยไม่ได้ซ่อมใหญ่นะครับก็ต้องนำเข้ามาจากจีนถูกไหมฮะเนี่ยมันก็จะเป็น 2 ส่วน ซึ่งทำให้เกิดการขาดดุลการค้าทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือรถเก๋งประเภทซีดานนะครับถึง 60% โอ้โห คิดดูสินะฮะแล้วส่วนประกอบกับอุปกรณ์ยานยนต์ก็ขาดดุลกับจีน 27%ด้วยเหตุผลก็คืออย่างที่ผมบอกว่าต้องเอาชิ้นส่วนส่วนหนึ่งมาเป็นอะไหล่ และก็เริ่มปูพื้นฐานในการจะเริ่มสร้างโรงงาน เพราะคุณต้องเข้าสู่โครงการอะไรครับ EV 3.5 กับ EV 3.0 นำเข้าเท่าไหร่ต้องผลิตชดเชยเท่านั้นรายละเอียดไปหากันเอาเองนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในช่วงจากปีนี้ปีหน้าและปีที่ 3 จากนี้ไปเนี่ยท่านผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมครับรถ EV จากโรงงานแบรนด์จีนในไทยก็จะปั๊มออกจากสายพานเข้ามาอยู่ในประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขานำเข้ามาตอนแรกเท่าไหร่ก็ต้องผลิตชดเชยเพิ่มขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับดังนั้นเองแล้วนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับการขาดดุลการค้าของประเภทรถยนต์ ชิ้นส่วนและอุปกรณ์ในการผลิต ก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอนาคตอย่างแน่นอน ความหมายของตรงนี้หมายความว่าเราเองอาจจะไม่สามารถจริงๆอาจตัดคำว่าอาจทิ้งเลยนะประเทศไทยไม่สามารถที่จะหยุดการขาดดุลการค้ากับจีนได้อย่างแน่นอนครับเพราะนับจากนี้ไปมันจะเป็นการเริ่มการตั้งฐานการผลิตของรถไฟฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ตาม นโยบาย EV 3.0 และ 3.5 นะครับ ทีนี้พอดูจากโครงสร้างการค้าระหว่างไทยกับจีน เราก็จะพบชัดเจนเลยนะครับว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ จีนเองเนี่ยเขาสามารถที่จะค้าขายนะครับ กับหลายๆ คนได้เกินดุลเยอะด้วยอะไร ขนาดการผลิต พูดแล้วก็ต้องพูดอีกนะขนาดการผลิต และเราดูต่อไปแล้วก็จะพบว่าเขายิ่งผลิตได้มากต้นทุนเขาก็ต่ำ และในขณะเดียวกันสิ่งที่เรียกว่า economy of scale ใครเรียนเศรษฐศาสตร์จะรู้คำนี้ดี ยิ่งผลิตได้มากเท่าไหร่ต้นทุนยิ่งต่ำเท่านั้นจนถึงจุดหนึ่งต้นทุนจะขึ้นมาเท่ากับความไม่คุ้มทุนอีกต่อไป แต่ก่อนมันจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยไอ้ตรงนี้ก้อนมหาศาลจำนวนมหาศาลที่ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้เรารู้ครับว่าเราในแง่การผลิตแบบถ้าจะได้ขนาดจำนวนเยอะๆสู้กับจีนไม่ได้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นปริมาณที่เยอะของจำนวนประชากร ไม่ว่าจะเป็นปริมาณกำลังการผลิตที่สูง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกล ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มีวัตถุดิบทางทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแหล่งแร่แบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีทรัพยากรทางด้านเหล็กโลหะเป็นของตัวเอง อย่างเงี้ยเขาได้เปรียบเราหมดเลยนะครับนั่นแหละครับก็เลยเป็นจุดที่น่ามองนะฮะขณะเดียวกันศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับโดยเฉพาะรถที่เราขาดดุลกับเขาเยอะอย่างนี้ มีแนวโน้มสูงครับว่าใน sector หรือเฉพาะกลุ่มที่เป็นการขาดดุลการค้าเฉพาะสินค้าประเภท รถยนต์อุปกรณ์ยานยนต์ชิ้นส่วนในการผลิตรถยนต์ จะขาดดุลต่อไป สำหรับไทยกับจีนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่ได้ถามท่านผู้ชมอ่ะถ้างั้นถามคำถามท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าใครไปหรือไม่ไปในงานมอเตอร์โชว์ในตอนนี้เนี่ย ท่านผู้ชมมีแผนจะซื้อรถใหม่ ภายในปีนี้มีหรือไม่มีส่งเลยนะครับอันนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้เลยนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าจะซื้อรถคันใหม่นะฮะภายในปีนี้มีหรือไม่มีนะครับมีแผนจะซื้อรถคันใหม่ภายในปีนี้มีหรือไม่มีใครคิดว่าจะซื้อมีแผนจะซื้อพิมพ์มีเลยฮะถ้าใครคิดว่าไม่มีแผนไม่ซื้อก็พิมพ์คำว่าไม่มีนะครับแล้วส่งเข้ามาเลยนะครับก็เป็นถือเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เขาก็ตั้งเป้ากันนะครับว่าภายในงานก็จะต้องมียอดจองกันแบบชนิดที่ถล่มทลายกันต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจกันนะ